ลุง
ขอบใจพี่เนาะ
อืม
อ้าวนี่กูเบิดสิวะ
สบายดีสบายดีพี่น้อง
เหี้ย
แกะกล่องของฝากพี่น้อง จาก
ตุ๊ตาต้นเหลี่ยมมือ
จากใครลูก
ตาตาน้องน้อง
จากแม่วันจากปีเตอร์
โอเค
อ้าวล่ะ
พีเตอร์พีเตอร์แน่นอนค่ะ
ปีเตอร์จากแมทธิว
นี่กูเบิดบ่วะ
อ่าโถมีดต้องงัดสำนึกค่ะ อ้ายเสียงเธอเออของอีพอ
นี่คือเบิดเด้อ เติมไม่ได้เด้อพนุนี่คือเบิด
ห่วย เติมไรกับเงินมาใครสิมีเงินเติมให้
เติม
กูไปใช้เจ้าของนะฮะ
เติมสี่แสนโล เติมหกแสนโล
บ่แม่นของกินดอกลูกของดิน
มา จับเจ้าของก็ต้องสิขึ้นมา
ว้าวเบิงเออยกเจ้าของมา จากไผจะเป็นเจ้าของละเบิง
นี่ เจ้าของขึ้นมาแล้ว
เอื้อยกับพ่อเอื้อยอันนี้นะ
เอ้ยเจ้าของดีใจแล้ว
เบิงเป็นของไผเบิงก่อน
ของกำลังขึ้นมา ของกำลังยาง
ไวกว่าแม่อีกอู้
เนี่ยมาหน่อย แน่เจ้าของเบิ่ง
เอามาเบิงแม่สิเฮ็ดนี่
เอามาหน่อยอะ ไปเจ้าของนอนนะบัดนี้
เจ้าของเนาะ
เจ้าของนอนนะบัดนี้
อ้าว ตาต้องมีแล้วนาย
ยัง เอาอยู่
ได้
โอ้ย
ใช่ว่าจะเปิดมันเหรอวะ
ใส่ได้มันรุดบ่ตัวนี้ ใส่เบิ้งมันสิใส่ได้เบิ้ง เบิ้งมันมีหูมันสิมันส่งมา
ยังบ่หน่อย
ได้ไหมวะ
ใช่แล้วได้จะหมูแท้
<laughs> ร้านกระดาวงู เนี่ยพอเอาโทรศัพท์ตัวนั้นไปแล้วแม่ว่าสิเบิ้ง
มึงอยู่
มันประกอบมัน
ไม่ใส่
เบิ้งมันก็มีแนวลงลายมัน
ไม่ใช่เอา ไม่ใช่เอา
เบิ้งป้ามีหูปอยู่ป้ามีหูปมันอยู่
แต่เนี้ย
เบิ้งเบิ้งเบิ้งหูปเบิ้งก่อนก่อนเดียว
อ๋อ ถอยถอยถอย ของดิน
โอ้ยลูกเอ๋ยไปปลดมาดูเดี๋ยวอีหูมาเห็นยังนี่นะคาดติ ไปปลดดูฮะไปเหลี่ยมขึ้นมาดู
เห็นอยู่
โอ้ย ได้สำนีก็สิเป็นอันอื่นค่ะ
ออก
เห็นเลยพี่น้อง
อันนี้ดูตาเนาะ
เออ
เฮ้ยแม่อ้อตาลับตา
อย่าหักมุมสีหักนะ
หมู
มันสีขาดนะ
เบิ้งดูเบิ้งแม่ประกอบเบิ้ง
เออเออ
สิแล้วแหละ
ยังเฮ็ดอะไร
อยากได้โทรศัพท์
บ่บ่ได้
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ให้เจ้า
อ้าวพอหนูในปูมันก็มีเนาะ
ข้าวบ่ เออเนี่ยปูมันก็มีนั่นแหละ
นี่แหละแม่ปูค่อยมาหน่อย
มันคือเป็นอยู่
อ้าว
เออ
มันคือบิดเออ
เนาะ ของน้องมันไหนนะ
เออของแมทธิวนะลูก
หนูให้กูเรียนนะ
โอ้ยอย่าโซ่ออก
ต้องดู
เบิ่งดูเบิ่ง
กูดิ่งกูได้ไม่ต้องมาไก่เงี้ยกูอย่างเงี้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอามาเลย
อ้าว
โอ้
เบิ่
ดูให้
ง เบิ้งมา
เอาปูกัน
ปูใส่เบิ้ง นี่ปูมันก็มีอันนี้มันอยู่นี่ นี่
โอ้ยหวยไปเขาเลยข้างนอกเลย
ของน้องนะมึง
เขาไม่ได้ได้อะไรอย่างไรบอกให้ได้ เขาไม่ได้ได้อีได้มุเด้อ
ใจ
ออกเนี่ยเขาใช้ทางเสียบนะ
นี่นี่ไอ้เอาลง ไอ้กับพ่อไอ้น้องกับพ่อน้อง
เปิดเด้อ ไปเขาร้อยกันเนี่ย
เบิ้ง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  เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
โอ้
เบิ้งมันมีอันนี้มันอยู่นี่เบิ้ง
มันเปิดอยู่มันเปิดที่มัน
อย่าพาแม่ป้าปูพวกนั้นแหละนี่นะนี่อันนี้มันมันใส่มันเบิดนี่
อ้าว ทางไหนเดี๋ยวเซ็น
มันมีแนวหลอกมันอยู่ที่บอก
น้องอันนี้เนี่ยเดินนะ อ้าวเดินแล้วแหละ
เดี๋ยวบัง
เปิดได้มั้ย
อ้าวเดินเลยดิ
ขอบใจเด้อแม่วันขอบใจเด้อปีเตอร์แมทธิว เบิ่งในนี่
อันนั้น
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งเสียวน้องนี่ <laughs> ซื้อลูกผักมาไผกันแน่วะ <laughs> ร้อย ผักมาให้น้อง <laughs> คันบอกเอ้ยเบื่อหูแหล้วเบิ่งไม่เสียวน้องเขาไปนอนลินนี่เบิ่ง
ต่อ
หมู
มัว
อ่าอย่าปากดัง เบิ้งไม่เสียวน้องเขามานอนลินนี่
ฮ่าตาเรียนอันนี้นะจ๊ะ
เออค่ะก็ให้น้องลินก่อน
ได้
เพิ่นว่าฟังความเด้อเพิ่นสิบ่ได้หุ่นเด้อยุบออก
จ้ะ ให้
สิฮักมัว
หาร้อย แม่บ้านสิบ่ผากมาจักเทื่อนี่เบิ้ง
อ้าวไม่ว่าสิบุผักใหม่มอเฮ้ย
เออ เบิ้งอ้ายไปดูเสียวน้องมานอนลินวังนี่
โอ้ยซับซับ
เอาโทรศัพท์เอา
หนูฮักตัวเรียนอันนี้
เบิ้ง
หนีบอยู่เอามันหนีบเด้อ
เอามันเห็นแน่นี่เอามานอนลิ้นเอออ้าวลิ้นมานี่
มันหนีบ ใช้เปิดได้ โอ้ยมึงออกอยู่
อ้าว เดี๋ยวมานอนลิ้นนะให้น้องนอนลิ้นนะเดนะเออ
อย่าปากอย่าปากหมด
อย่าปากเออลิ้นน้ำน้องอะเดี๋ยวให้น้องนอนลิ้นนะเออแบบสั้นแหละ ตัวนี้มันรุดออก วุ่นวายพี่น้องเลย เออเออชุมเจ้ากระบีบตัวนั้น <laughs> เบิ่งเอาได้ไหมวะ
เดียวเดียวเดียว
จักสีโคงไฟกระแทได้บัดนี้หมูกับพ่อหมู
บ่เห็น บ่ได้อยู่
บีบโลดบีบโลดบีบโลดตัวนั้นนะมันบีบบ่เป็นดอกบีบโลด วายได้ของลิ่นใหม่พี่น้อง
เดี๋ยว ในตอนนี้นะตัดเดียวนี่
เออโกตอนนั้นมันก็เป็นเสียง
อยู่ เอาเอา
ตอนนี้เดี๋ยว
โอ้ลิ้นขนาดเลย
นะตอนนี้ เอ
ขอบใจหลายๆเด้อของฮอดละจ้าพี่น้องจ้าจากแมทธิว นี่น้องมันก็ดึงอย่าอย่าสอน้องตัวนี้นะชุมจ้าประดิษฐ์ตัวบีพู
อือตัวนี้มันเอาอยู่ใส่บอกเอาจะใส่นี่
บอนบ่เห็น มันหล่นในกล่องก็บ่เห็นมันคือสิหล่นอยู่พุ่นแล้วก็ยามันเสียละ
เดี๋ยวดึงออกบ่จ้า
บ่ป้าเอาออกมาป้าก็บ่เห็น บ่หานะอ้ายมันเสียอะไรยังวะผู้มันหล่นอยู่นะแมทธิวผู้ ถ้าใส่มันก็หล่นนะใช่ในกล่องนี่มันก็บ่มี
แม่นบ่ เป็นถุงยางบ่
แมทธิวบ่ลินแล้วพี่น้องเพิ่นแบ่งเพิ่นอันผากมาให้อันน้องมุกดา
โอ้ถุงยางกูหยิบดีกว่า
มีบ่หาบังคักแล้วมันมีบ่
อืม
กล้องแม่นี่นะนี่มายืนน้ำนอกวันนี้มายืนน้ำนอกเดี๋ยวมันดึงลิ้นผู้ป้าโทลิ้นขนาด พูดพูดพูด พูด
ยิงสมัครขาดบัดนี้
เจ้าน่าจะเอาคือไปลิ้นอยู่เพื่อนเฮาอีก โมโมโมขึ้นมาเทิงเลยพี่น้อง โมมีแต่อยากขวำ ขลาดหัวแตกก็ได้นะ ขลาดเลยพี่น้องเอ้ยเจ็บแล้วหนึ่ง ก็ว่าพ้นหัว มีดมีดลูกมีดมีดมีดบ่เจ็บบ่เจ็บ หัวแห้งเลียรอได้บ่ได้หัวเล่นๆ สืบต่อพี่น้องขอบใจหลายๆเด้อแม่บ้านแมทธิว และ กับปีเตอร์ขอบใจครอบครัวเพิ่นหลายๆ คนมา หมู่พลาดพี่น้อง หมู่พลาดหัววัดพื้นกกโลด ไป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  หัวแห้งนักพี่น้องเอ้ยตะเก้าแล้วหัวบาดเดียวแล้วแหละบัดนี้แห้งกะนัก วาย วาย อยู่ถามแม่เด้อแม่มาถ่ายคลิปเด้อ แห้งกระเต็กผู้มึงดูผู้ ลงแบบ ต่ำโรตีเจ้าพันแลน เจ็บเบิดลูกข่อย มึงดูนะขี้นกนะทูแล้วแล้วก็มาขี่อุ้ย ปวดสมองพี่น้องเอ้ย ว้าว หวานพุ้ยมื้อเช้านี่จ้า มึงดูกะข้าเจ้านะพี่น้อง แต่ดำไห้ดำนากันแล้วบัดนี้พี่น้อง อีกอาทิตย์หนึ่งเฮาก็เฮ็ดคือกัน ดำคือกันโอ้โอ้ลมพัดพี่น้องใครบ่ได้ซ้ำ ผลมาทางนี้ บรรยากาศดีดี ดีเกิน เธอของลิ้นใหม่ หายอยู่ผู้เดียว โดยโดยโดยอยากนอนอยากนอน แพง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 ของลิ้นอยู่บ่หนึ่งคนอยู่บ่หนึ่งอิหยังอันนี้ ฮะ อิหยังอันนี้ของลิ้นกับคนคืออยู่คนละบ่อนฮะอ้าวโดนโดนเธอหนึ่งแพงโดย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  โดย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  สวยงามมากพี่น้องจ๋าลองโพสต์มาให้นางหลินลองเบิ่งให้นางหลินเอาเขาคืนจ้ะ ของแมทธิวบลินแล้วแมทธิวบ่ใส่แล้วพี่น้องแมทธิวเราใหญ่แล้ว แมทธิวใหญ่แล้วโอ้คนโตบ่แฮงพี่น้องเสียดายคันเฮือนบ่หัวนี่คือสิโอเคพี่น้องเอ้ยจะเสียดายแหละ แมทธิว ขอบใจแมทธิวไหมลูก ถ้าซ้ำนี่มาแล้วบ่อยู่โลดพี่น้องเอ้ยลูกอะ บ่ลิ้นแล้วใจบ่ดีแล้วคันซ้ำนี่มาแล้วฮอดเวลานางเตรียมนอนแล้ว
ที่เดียวนะต้องต้องแห
แม่อยากถ่ายคลิปเด้ แม่อยาก้ถ่ายคลิปตอนฝนแห้งๆนี่เด้
ง
มันบ่ได้หัวธรรมดาไดพี่น้องเอ้ย ปลาอีพอไปลาดปลาแล้วพี่น้อง บ่จอยไปลาดปลาแล้วอีพอจอยไปลาดปลาแล้ว อีเราอย่าหายกว่าลูกเอ้ย อู้ข้าวหน้าหวานพี่น้อง เคี้ยวกลุ่มขึ้นเลยบัดนี้ฝนตกใส่ บ่เบิ่งตาเคี้ยวกับยายเหลียบเฮ็ดอะไรอยู่เนาะ ยิงกล้องลงไปก็เด้อ เสียดายไทยหุดหน้าก็ยังบ่แล้วพี่น้อง เสียดายจัง เอาลูกไปพร้อมถ่ายคลิปไปนำพี่น้องเอ้ยฝากไปกำลัง มกกำลังใจเนี่ยเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย อีแม่ลูกสองสี่ต้องสู้พี่น้อง สู้สู้ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบบุญขอบคุณทุกๆอ่า โฆษณาที่ เห็นมกเห็นใจที่เบิ่งให้พี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ขอให้ร่ำให้รวยขอให้อยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องไผเข้ามาหาฟังหับชมกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อชมคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเพื่อเพิ่มรายได้ให้แหน่กว่าพี่น้องเอ้ย ผลักดันกันขึ้นมาต่อไปแน่พี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนั่นแหละพี่น้องถ่ายคลิปกา บัดมีบัดได้บัดบ่เนี่ยพี่น้องเอ้ยยากลูกคือว่าหั่นแหละ สัมพนตกนี่ก็อยากมาถ่ายยืนถ่ายก็ยากพี่น้องลูกบ่นอน จักเสร็จแนวเลยและคลิปกะ ไร้สาระไปวันๆก็จะ ถือว่าเป็นปกติกันเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นความปกติของเฮาก็แล้วกัน ว่าสิซะ สั่งมาเด้ สำหรับเฮือนนี่ก็คือสิแล้วเลยแหละพี่น้อง สร้างก็บ่มา บัดนี้ดำไร่ดำนาแล้วก็สิเฮาน่ะก็สิแข่งฝนกันอยู่เบิดปีนี่แหละบัดนี้นะ สิพาลูกแข่งฝนอยู่เบิดปีเบิด อันนี้แล้ว แต่กี้ว่า ชีวิตปีนี้บัดยังบ่วิตพี่น้อง บัดยังเลยแฮงกระเต็กหัวนักกว่าเก่าโอ้ยชีวิตเอ้ย บ่สมสนุกอีหลีอลอนี่เฮือนหลังบักใหญ่ก็อยู่บ่เป็นสุข แต่มันสาด ลงมานอนนะลูกอยากนอนเลยพี่น้อง อำลาพระจากเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆเด้อแม่วันเด้อปีเตอร์เอ้ยแม่จิวลุงน้อยอยู่ดีมีแฮงเด้อแล้วก็ พ่อปีเตอร์นำเด้ออยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุขคนเด้อให้ร่ำให้รวยค้าได้ขายมานเด้อเงินในน้องทองไหลมายังใหม่ๆได้พี่น้องเอ้ยสามารถกะแกะกล่อง จักแมทธิวหลินสำได้บุ อย่าคือบ่นี้มีอันอีหยังนี่แหละอย่าคือซ้ำแกะกล่องซ้ำแมทธิวบ่ได้หลินเลย กินก็กินแกะกล่องพี่น้องยังบ่ได้อันบ่หลูดบ่หลินพี่ซัง บ่เอิ้นว่าของเก่าแม่วันเอิ้นว่าของใหม่แบบนี้นะ <laughs> บ่แม่นของเก่าของใหม่ๆโลดพี่น้อง ของใหม่ๆเลยเด้อนี่ได้ ขอบใจหลายๆเด้ออยากนอนแฮงแล้วไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ